วันนี้ก็จะมารายงานสภาพอากาศนะคะ เนื่องจากว่าไม่ได้รับข่าวสารจากทางรัฐบาลเลยนะคะ ก็เลยอยากจะมาอัปเดตข่าวพายุโนรูนะคะ ณ เย็นวันที่ 27 กันยายน 2565 นะคะ วันนี้เป็นวันอังคารนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ 19:26 น.พายุโนรูตอนนี้กำลังอยู่ที่นอกชายฝั่งเวียดนามนะคะ อยู่ในทะเลจีนใต้ แล้วก็ถ้าดูจากรูปก็จะเห็นว่าเป็นกลุ่ม พายุความกดอากาศสีแดงๆนะคะ ที่รุนแรงพอสมควรเลยทีเดียว คาดว่าคืนนี้คงจะขึ้นฝั่งที่เวียดนามนะคะ และก็จะมุ่งหน้ามาทางภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกของไทยในลำดับถัดไปนะคะ ใครที่บ้านอยู่โซนภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก และอยู่ใกล้กับบริเวณที่เป็นที่ราบลุ่ม อยากให้ช่วยกันเก็บของขึ้นที่สูงอย่างรวดเร็ว แล้วก็เตรียมทางหนีทีไล่ไว้นะคะ เพราะคาดเดาไม่ได้ว่าพายุตัวนี้มันจะสร้างความเสียหายขนาดไหน อาจจะฝนตกตลอดเวลา 2 วัน 3 วันนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มาเราพื้นที่มันก็ชุ่มน้ำไปหมดแล้วนะคะ อาจจะรองรับน้ำฝนได้ไม่ไหวนะคะ เกรงว่าจะเกิดน้ำป่าไหลหลากหรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ ส่วนใครที่อยู่ภาคเหนือนะคะ ภาคตะวันตกนะคะ แถวกาญจนบุรีตาก แล้วก็ภาคเหนือเนี่ย ก็เตรียมพร้อมนะคะ เช็คข่าวให้เรียบร้อย เพราะว่าเนื่องจากว่า มันมีโอกาสที่พายุตัวเนี้ย จะวิ่งเข้าประเทศไทยแล้วก็ยังไม่อ่อนกำลังลง แล้วอาจจะวิ่งต่อไปนะคะ ซึ่ง ส่วนที่จะกระทบต่อไปก็คือภาคเหนือกับภาคตะวันตกนะคะ ยังไงขอให้ทุกท่านปลอดภัยแล้วก็เตรียมตัวให้เรียบร้อยนะคะ ย้ำนะคะ ภาคอีสาน ภาคกลางนะคะ ภาคตะวันออก เตรียมเก็บของ เตรียมหาทางหนีทีไล่ให้เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ